วันนี้ไม่มีกอดนะ sorry
ใจร้ายเลยอ่ะ
อะไรปะไปไปนั่งกัน
แล้ววันนั้นเราไม่สบายเราไม่ได้มา ยังกอดตอนไหนกอดไปแล้วอะไร แล้วน้องบอกกอดน้องก็สะใจ
มาได้
หันไปหายิ้มเลยอ่ะอันนี้ไม่มีก่อนนะ
ตรงนี้
ขอบคุณครับ มา
พี่โนเปิดดูก่อนได้นะดูก่อนเก่ง
เฮ้ยทำไมอะครับ
อะไรเนี่ย
สวัสดีครับ
แม่
บ๊ายบายสวัสดีครับ
เจอกันวันอาทิตย์
ครับผม อะไรอ่ะนะเล็ก เบาๆ ได้อ๋อครับ
แสงมันน้อยอ่ะ
อะไรกัน
ใจร้ายทำไมไม่ให้กอด
มอง
ขอรูปหนึ่งได้ไหม
พูดไปเลยว่าอย่ายุ่ง
ใช่ทำไมไม่พูดเองมันต้องให้พี่ปีใหม่ว่า
มือใหม่มือใหม่
มือใหม่ที่เธอ
เอ้ยกล้องอยู่ไหนวะ
หมดกัน
วันนี้คนเยอะ
พี่โมอยู่ไหนอ่ะ
ไม่ได้กอดหรอกนะ
แล้ววันนั้นเราไม่สบาย
ไม่เรื่องคุณเรื่องคุณ
ไม่ได้
sorry
โอ้โอ้
sorry
เราปันใจเรา วันอาทิตย์ไปรับใคร
อยากให้รับใคร
ผู้หญิง รับผู้หญิง
ผู้หญิงเหรอ
อืม
แบบ
ได้ปะ ป้าแหม่ม
อ้าว
นี่เห็นป้าแหม่มดีใจมากเลย
น้องรหัสคือใครปิดเหรอ
น้องปิ่นไง แหม่มสวัสดีค่ะ ถึงยังเลย
คิดถึงหนูไหม
ที่สิบเจอกัน โอเคป้าแหม่ม
อ่า
ป้าแหม่มไปใช่ปะ
น้าเล็กตอบป่ะน้าเล็กตอบโดเรมอนป่ะ
ไม่
ไม่ได้ตอบไม่บ้าไม่ได้
ทำงาน
ต้องตอบโดเรมอนโดเรมี่โดเรโมโมโมหมดแล้วเหรอครับ
เฮ้ยลืม
ขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่ปีเจอกันคุยกับแม่แล้วเหรอโอเคครับ มามาเลย
ไปไหม
นี่สนิท
น้องปิดแล้วอ่ะ
พี่ก้างพี่เจฟมีอะไรจะให้
นี่คือสนิทไหมฮะ
ไปดิเจฟ
โอเค
เข้าไปเลย
Thank you very much ขอบคุณครับ ครับ
อ่ะเราซื้อมาฝาก
พาเราไปเถอะไปนิดนึงก็ได้ไม่เอาอ่ะ
ซื้อมาฝาก
ทำไมอ่ะ
มันถือมาไกลมันละลายโอ้ย
อุ้ย อุ้ยใช้คำว่ารังเกียจเลยนะเว้ยต้องเป็นเกียรติ
ในเอวนี้เป็นเกียรติ
เป็นเกลียด
เป็นเกียรติ
เป็นฟ้อง
การถนนเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวกันดูให้ดูรถให้จะได้กว้างๆไม่เป็นไรใช่ยังไงกั้งก็ไม่โดนถ้ามาด้านนี้กั้งก็โดดหลบทันถ้ามาด้านนู้นกั้งก็สบาย
จะได้ใหญ่
มีรถมาแล้วเหรอครับ
ต้องหันทางนี้ดิ
อย่างนี้ก็ได้อย่างนี้ก็ได้อย่างนี้แล้วกันอย่างนี้แล้วกันโอเค
แสงมันอยู่ตรงนี้
ให้มองกล้องก่อน ในระดับหนึ่งพรุ่งนี้ถ่าย ซีรีส์อีกแล้ว ใช่ครับร้อนมากบ้าตายพระห้าร้อยห้าสิบไม่เกี่ยวกับน้ำ
เอาแบบไปเลยทิ้งไว้นี่แหละ เดี๋ยวให้ตั้งแท็กซี่กลับ
เดี๋ยวนี้มันมี Uber
เดี๋ยวนี้เขาใช้ Grab แล้ว
ทำไมอ่ะเอ้ยทำไมมัน มันเปลี่ยนมาเป็นตัวเองไม่ได้เอาเป็น slow motion รูปรูปหรือวิดีโอฮะ หน้าเหมือนเด็กเลย
โอ้ย
อิว อิวน้อยใจวิ่งให้รถชนไปแล้วมั้งนั่นน่ะ
ให้โทรศัพท์เลยเหรอ
เอาไปเลยของพี่เล็ก
ของใคร
อิววิ่งให้รถชนเลยประชด
สงสารรถไหม
ไม่สงสาร พี่จ้าทำไมว่าอิว
รถเขาก็ต้องไปซ่อมคนขับเขาก็ต้องเข้าคุกเออ
เออแรปเลยแรปเลยทีเนี้ย
เลย เคยมีไหมคำว่าเป็นห่วง
เคยได้ยินหรือไงเหรอ
ขอบคุณค่ะ
กล้องใหม่กล้องใหม่เป็นไง
กล้องพี่โม
อ๋อกล้องพี่โม อ่ะแล้วพี่โมอยู่ไหน
พี่โมถ่ายคลิป
แล้วพี่โมส่งมา
พี่โมซื้อกล้องมาให้คนอื่นถ่าย
ขอบคุณครับ อ๋อ สักครู่อ้าวตามมานี่
เอายิ้ม เกิดจนหน้าแดง แดงแฟดแดงแฟด
เดี๋ยวจะหน้าส้มขอบคุณครับครับผม จ๋าใครเรียกกั้ง ไม่มี ยิ้มยิ้มอะไร
เขานินทา
หน้าทิ่ม ใช่แล้วเอาไหมล่ะ มาช้า มาที่ลานจอดรถมันต้องไปทำไมลานจอดรถล่ะ
ก็ไม่รู้ว่าจะขึ้นไป พี่ปูกับพี่เมย์ไง
ได้ครับขอบคุณครับ
พี่แรมพี่แรม
กลับบ้านดี
พี่แรมไปไหนอะ น้อง น้องกระลัง
ได้ได้ได้
ขอคิดดูก่อนสิบวิ
ได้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 
หนึ่ง
หนึ่งสิบจบ
อ่าอ่าก่อนก่อนก่อน
คุยกับป้าแหม่ม
คนหนึ่งเขาบอกว่าได้ของใครครับ
แก้ว
ของพี่แอมครับ
ของใครครับ เยี่ยมน้องสลบไป กลับบ้านดีครับ
เอาเอว
ผมครับผม
อิ๋วมาแล้ว
ครับกลับบ้านดีครับ มาในเมื่ออย่างนี้แล้วใครตอนนั้นใครไม่มาบ้าง
อิ๋ว พี่อิ๋วอ่ะ
เขาเขาเรา
ยกมือ
พี่อิ๋วกลับไปร้องไห้อ่ะ
เขา เรา
เหรอ
ด้วย
ร้องไห้เหรอ
จริงร้องไห้จริงๆมาแล้ว
ร้องไห้ทำไม อ๋อร้องไห้ทำไม
ไป
ไม่สนใจ
ไป
ไหนใครไม่ได้ใครไม่ได้ร้องไห้วะจะพูดผิด
ใครไม่
ใครไม่ได้กอด แต่ก็ยังไม่ได้กอดทุกคนเลยดิ
นู่นข้างหลังนู่น
กอดมะ
เอากอดแล้ว
อิ๋ว
กอดแล้ว
ยืนอืดอยู่ตรงนู้นนะ
กอดยังกอดแล้วยัง
คนไม่จำเป็นก็ต้องเดินจากไป
เขาอาขยานว่ะ
ไม่ต้องเลย
ไปไปเรียนร้องเพลงหน่อยเถอะ
โอ้อย่าให้ขุดนะอย่าให้ขุดนะ
นี่นี่ใครครับ นี่กั้งเดอะสตาร์ครับคนใหม่มาแล้วครับผม
อย่าให้ขุดนะอย่าให้
แม
หมายถึงว่าเดอะสตาร์คนใหม่จะมาแล้ว
่
ฮะ นี่ไงพูดอยู่ใครไม่ได้ก่อนไง
ก็ไม่รู้ว่า
อ่าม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 า
อิ๋วพี่วางน้ำทิ้งแล้วนะ
เร็ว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 ให้ให้เวลา สิบวิเร็วเอาเร็ว
หมดเวลาแล้ว
เอามือเปลี่ยน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
วางทิ้ง
เขาไม่ได้ปันใจนะ
ครับ นี่นี่นี่แต่
เขาแค่เชียร์โบเฉยๆเขารักตัวเองคนเดียว
ไม่เป็นไร โอ้ยไม่เชื่อหรอกไม่เชื่อ
สัญญาเอาจับมือจับมือจับมือ
ไม่เชื่อ
จริงๆทำไมไม่เชื่อล่ะ
สงสารน้องเขาไปรักน้องเขาด้วย
อ่ะได้ได้พูดเองนะ
เออ
ได้นะทีนี้
ได้ยินเสียงกัดฟัน
มา
พูด
อะ
มา
เองนะ
มีคนร้องไห้
มองฟังจะไม่เห็นกั้งเลยอ่ะ
พูดเองนะ
อิวเร็วๆลูก
เออ ครับ ครับ
เขินอ่ะ
ได้ตอบตอบนี่คุณได้ตอบเยอะมากเลยแต่ผิดหมดเลย ใช่ไหมต้องให้เขาน้าเล็กน้าเล็ก
ไล่เนี่ยพิกกี้เลยอ่ะเอามาใส่ให้หมด
น้อง เรียกค่ะ
Come on
เราดูไง
เขากอดกันหมดแล้วนะ
แหวกแหวกแหวก
ถ้าพี่เล็กไม่กอดเดี๋ยวหนูกอดซ้ำอีกทีนะ
ได้เยอะมากเลยพี่โม
โอนสิบได้ปะ
นางเซลฟี่ได้ใช่ไหมทำยังไงอ่ะ
อะไร
สายแดน
ได้เหรอเขาเดี๋ยวไอ้นี่มันเวลาเซลฟี่ไอเนี้ยแสงมันจะเข้าตาน้อง
ครับผม ครับ ถ้าไม่รังเกียจเหงื่อเอ้ยอ่ายังไม่ได้กอดมาเลย
ไม่ห่วงหรอก
ไม่เล่นละเกมเนี้ย กั้งเสียเปรียบ
เย้
เออ
เสียเปรียบ กลางได้เปรียบ
เออ
เออโดนกอดก็เสียเปรียบหันมาหันมา
วันนี้กลับก่อนวันนั้น
ไม่เอา นี่ไม่กลับก่อนนะ นี่แค่มาไม่ทันเฉย
โอเค ขอบคุณครับ
อิ้วขาออก
อันนี้กอดตอบคำถามใช่ไหมพี่กี้ไม่ใช่กอดวันเกิด
อ้าววันเกิดยังไม่ถึง
ไม่ใช่ ยังไม่เนี่ยวันนี้วันเกิด
เกิดใครครับเกิดอยากจะกอดใครพูดเมื่อกี้กำลังคิดอยู่เลย มามีใครอยากให้กั้งถ่ายเดี่ยวอีกไหม
ขอ
ไม่ใครอยากให้กั้งก่อน
แต่พรุ่งนี้ก็เช้ามากเลย
เจ้าส่งกล้องไปเซลฟี่ดิ
ไปไหนอะ
กั้งกลับไปอ่านไปสอบไป
กล้องใหญ่
กล้อง
ไป
ไปถ่าย
ใหญ่อะ
ถ่ายซีรีส์
ถ่ายละครครับเออซีรีส์ขอบคุณครับ
กล้องใหญ่ไปเซลฟี่ ขอบ้าง จะเฟี้ยงไปนะ
เฟียงเลยเหรอ
พี่มาไม่รับนะ
เฟี้ยงไปพร้อมความรักอ่ะ
โอ้
ไปไหนแล้วอ่ะ ครับ เฮ้ยรุ่นพี่มีซีซั่นสองอ่ะรอเลย
อยากให้
ไซส์ไหน
ยังไม่จบเลย
เหลืออีกกี่ อี พี อ่ะ
เหลืออีกเท่าไหร่อ่ะนี่เด็ก
มันมีทั้งหมดกี่ อี พี
มีหกหก
มีหกเอง
เหลือสาม
เท่ากันหมดใช่ปะ
ใช่ครับ
เท่ากับไซส์ เอส
ระวังรถต้องหลบเลย
ไม่ใช่ขาวแดงอ่ะ
ตามแดง
อยากรู้มากเลย
กดไม่โดนเลย มันกดไม่ได้อ่ะ
จะกลับไปไหนอะ
ไปแคปด้วยนะครับ
พี่แก้ว
มันกดไม่ได้
ให้ง่ายขนาดซื้อแล้วไงอิ๋ว
ฟรีอีกได้ใช่ไหม
อะไรนะ
ฟรีอีกได้ใช่ไหมคะ
ก็ซื้อเนี่ย
ได้ครับ
ก็เลขที่พี่แกงแกง
บ่นที่บ่น
อะไรนะ
จะแป๊ะเจิมเจิม จะเจิมเจิมอีกแล้ว แล้วก็ไป ทุบดั้งลงนิดนึง
โอ้ย
น่าจะได้ไม่เดิม
มันทุบได้ด้วยเหรอ
ฮะ
มันทุบได้ด้วยเหรอ
ทุบได้ครับ
ทุบมาให้พี่แพทนี่
พี่อ่าน
แรงว่ะ
หนูแค่นั่งหลบใน
เนาะเออคำนี้ดีไม่เคยได้ยินกันมา โอ๊ย
พี่ไม่ตั้งใจนะแพทพี่ขอโทษ
ใช่สิขอรูปหน่อยครับ
โอ้โหหน้าเหมือนผีเลย แสงมาจากข้างล่าง
ที่มาได้ใช่ไหมต้องเอียงตาม
ครับ
เขามีคำถามอีกแล้วแหละ
มันมืดตื้อ
พี่พอเหอะพี่พอเหอะ
มันมืดตื้อๆเลยอ่ะดูดิ มันไม่เห็นเลยอ่ะ
มีหนูด้วย อาทิตย์นี้ไปรับผู้หญิงนะ
มันมีหมู
วันอาทิตย์นี้รับผู้หญิงนะก้างรับผู้หญิงกัน
ไม่รู้ แต่มาอะไรก็เกิดขึ้นได้ตรงๆยังหลุดได้เลยใครจะไปคิด
ตรงๆยังไปสู้งงๆได้ไง
ตรงกับงอ
อ่า
ใครจะดูใส่เขา
ครับ
พี่แพทได้กดบ้างไหมเนี่ยกล้อง
ไม่กด
ถ่ายรูป
ถ่ายรูป
ถ่ายรูป ได้ครับ
เขามีกล้อง
มีกล้องไหม
อ๋อ หกสิบแปด
อายุหกสิบแปดเก่งมากแข็งแรง
จริงๆ ตอนคามิกาเซ่เคยเรียน
เพลงรวมใช่ไหมเพลงร้องรวม
ไม่ได้
อ๋อ ใช่ใช่ใช่
ใช่
เราก็เป็นติ่งกับมิกาเซ่
แค่กำลังคิดคำอยู่ โอ้ยใจหล่อครับ
โอ้ย
เราเดาเองเพื่อเข้าด้านเราเข้าใจไหม ขอบคุณครับ
พี่พี่แก้ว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 
แล้วเดี๋ยว
คนนู้น
พี่แก้วหลบพี่แก้วหลบข้างหลังหน่อย
เงินอันนี้คือไม่ใช้ใช่ไหมครับ แค่ฉุกเฉินมาหรือว่าเรียกเงิน
ให้กั้งทายเลข
ถ้าลืมกระเป๋าตังค์อ่ะก็มีโทรศัพท์
ถ้าลืมกระเป๋าตังค์ให้กันนะ
อัดคลิปให้น้องชื่อปูอะค่ะอายุสิบสาม
ไม่มีทางลืมโทรศัพท์
วันเกิดครับ ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อปู
ปูคุณพ่อ
อายุสิบสามสิบเจ็ดเมษายนเนี่ย
วันเกิด สวัสดีครับ น้องปูนะครับผม Happy Birthday นะฮะ แล้วก็ขออวยพรให้น้องนะครับเรียนเก่งๆ แล้วก็มีแต่สิ่งดีๆในชีวิตเข้ามานะครับผมทำทุกอย่างอย่างเต็มที่เนาะแล้วเจอกันนะครับน้อง Happy Birthday ขอบคุณครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เสร็จแล้ว
เดี๋ยวพรุ่งนี้เสร็จแล้วค่อยว่ากันเดี๋ยววันนี้เอารูปมาฝากครับผมทุกคนครับ
ได้นะ
พยายามหามุมตัวเองหล่อก่อน มุมความหล่อไม่ไม่เป็นไร ความขาวเนี่ยนะน่ากลัว
มันมันก็ได้อยู่
เห็นไหมเราส่งกันจริงด้วย
พี่แกนไลน์มาบอกว่าฝากดูแลด้วย
ความรุนแรงอ่ะ ผอมลงหรือเปล่า
เหลือเกิน
คืออะไรอ่ะ
โยนขึ้นแล้วก็หงายดูได้นะ
แม่นั่งหลังนะครับผม
ผอมลงปะเนี่ย
เอาลงป้าหน้าเล็กลงหรืออะไรเล็กลง
หุ่น firm ขึ้นน่ะเป็นเพราะว่ายน้ำใช่ไหม
ว่าไงนะฮะ
เอ้ยนี่มีแล้วเหรอ
ว่าไงนะฮะ
โอ้
คุณแม่ดีกว่า
บายบาย
น้องทิ้งแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว คุณแม่บายบายแล้ว
บ๊ายบายครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเวียนหัว นิ้วมาทางนี้ ไม่ได้สับเลยอ่ะ เปิดกระจกกัน กลับมาคืนแม่นะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย คืออะไร
ไปเปิดหนังสือด้วยนะ
บ๊ายบายครับ
เอาเปล่า ไม่เอา โอ๊ยไม่เอาใหญ่ไป